ก่อนครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมนายคารมพลพรกลางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อจังหวัดร้อยเอ็ดในฐานะสมาชิกรัฐสภา การพิจารณา ร่างพระบัญญัติฉบับนี้นะครับ ถือว่า ใช้เวลา ช้ามากครับ วันสองวันนี้เราเพิ่งถึงมาตราสิบสอง เพราะฉะนั้น เมื่อวานนี้นะครับผมได้รับโทรศัพท์จาก พี่น้องผมในพื้นที่ในอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดเลยโทรมาบอกว่า เขาฟังการอภิปรายเนี่ยเขาก็เขาก็นึกไม่ออกว่าจะเป็นประโยชน์กับเขาอย่างไร จริงๆผมนี่ก็เป็นทนายความไม่ได้เป็นตำรวจนะครับแล้วเพราะฉะนั้นที่จะมาอภิปรายเนี่ย ก็จะพูดในสิ่งที่คิดว่าเข้าใจว่า น่าจะพูดได้ในมาตราสิบสองที่มีการแก้ไขโดยเฉพาะวรรคสาม โดยเฉพาะพูดกับตำรวจที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะมองเห็นนี่ไม่ค่อยชัดนะท่านอำนวยนิมมโนเนี่ยพี่ชายที่ น่ารักและก็เก่งในเรื่องกฎหมายตำรวจและ นโยบายตำรวจ ผมจะขออนุญาตพูดผ่านท่านประธานไปยังท่านกรรมาธิการและประชาชนว่าตำรวจนี่ครับเขาสนใจอยู่ว่าเวลาทำคดีกับเขาเนี่ย ให้ความเป็นธรรมกับเขาหรือเปล่าแต่บังเอิญวาระนี้ผมพูดไม่ได้ ประเด็นสองคือการดูแลประชาชน เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยในท้องที่ ในมาตราสิบสองนี้มีการแก้โดยเฉพาะร่างของกรรมาธิการนี่โดยเฉพาะเรื่องอำนาจของกตช ในวรรคสาม นะครับที่มีการแก้ไข ผมพูดสั้นๆในเจ็ดนาทีก็คือว่า ปัจจุบันนี้นะครับตำรวจ เขาเข้าใจนี่คือว่าเขาอยากจะเห็นตำรวจมารักษาความสงบเรียบร้อยภายใน ตำรวจขณะนี้มีสองแสนกว่าคนถ้าผิดท่านอำนวยต้อง แก้ให้ผมด้วยนะครับ สองแสนกว่า บ้านผมนี่นะครับอำเภอสุวรรณภูมินี่ประชากรหนึ่งแสนหนึ่งสองหมื่นหนึ่งพันกว่านี่มีโรงพักอยู่สองโรงพัก อำเภอสุวรรณภูมิ นะครับและสภ.หัวโทนนี่ดูแลตำบลหัวโทนตำบลห้วยหินลาด ตำบลน้ำคำนี่ กำลังพลสี่สิบนาย นะครับดูแลประชากรทั้งสองหมื่น ผมดูกรรมาธิการที่สงวนคำแปรยติแล้วก็ผมเห็นแล้วผมสนใจคือท่านสุวิสารภักดีนฤนาถ ผมพูดไปถึงกตชในกตชมี กรรมการคนหนึ่งคือสำนักงบประมาณผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ ที่จะต้องจัดสรรงบประมาณในการดูแลความสงบเรียบร้อย ทุกวันนี้กำลังพลตำรวจเนี่ยนะครับ น้อยด้วย จิตใจเขาก็ไม่มีสวัสดิการที่ดี อยากจะเรียนท่านประธานว่าการจัดสรรเงินนอกงบประมาณมา ให้กตชซึ่งมีสำนักงบประมาณมีนายกซึ่งอยู่ทั้งกตรด้วยกตชด้วยเนี่ย ดูแล ให้มีเขาเรียกว่าตำรวจอาสาหรือตำรวจคนประชาชนที่มาช่วยตำรวจ ให้มีชุดให้มีอะไรคล้ายตำรวจอบรมระเบียบวิธีการ แค่นี้แหละครับผมว่าประชาชนสนใจอยู่สองประเด็นนี้เพราะเหตุว่า ตำรวจทุกวันนี้นี่เยอะยังไงก็ไม่พอ ต้องเห็นใจนะครับว่าประชากรเรา อย่างตำรวจนี่สองแสนกว่ากับประชากรหกสิบเจ็ด หกสิบแปดล้านคนเนี่ยนะครับมันไม่พอและเฉพาะพื้นที่นะครับอย่างพื้นที่บ้านผมนี่ยังดีที่มันไม่มีอันตรายไม่มี เรียกว่าก่อการร้ายเยอะแต่บางพื้นที่มันต้องมีคนมาช่วยเพราะฉะนั้นผมจะยังจะกราบเรียนท่านประธาน รัฐสภาด้วยความเคารพว่าในวรรคสามนี่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ แผนรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับ นอกจากจะ ใส่ไปในโรงพักซึ่งในนี้มีคำว่าโรงพักด้วยสถานีตำรวจด้วยเนี่ยนะครับ ซึ่งถือว่าถูกต้องแล้ว ควรจะมีประชาชนที่เขามีจิตอาสาแล้วมีงบประมาณที่ให้เขาชัดเจน ทุกวันนี้เวลาเราไปงานไหนจะเห็นประชาชนมาช่วยแต่งตัวคล้ายๆตำรวจ หรือไม่คล้ายหรอกครับแต่งตัวให้มันดูแตกต่าง เขาก็ได้เบี้ยสองร้อย สามร้อยเขาดีใจแล้วท่านประธานเพราะฉะนั้นถ้ามีการจัดระบบ ที่ดีมีตำรวจ นะครับเข้าไปดูแลตรงนี้โดยเฉพาะกรรมาธิการเนี่ยนะครับที่เป็นตำรวจ ท่านรองประธานท่านชัชวาลสุขสมจิตอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมีความชำนาญใน อาชีพตำรวจมาจน เป็นพลตำรวจเอกพลตำรวจโทเพราะฉะนั้นผมก็ขอกราบเรียนท่านประธานว่าผมเห็นว่า สิ่งที่จะได้ประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดคือ ต้องดูแลความสงบเรียบร้อยของประชาชน ประสานกับท้องถิ่น นะครับ ประสานกับท้องถิ่นท้องถิ่นคือ ทั่วประเทศนะครับกรุงเทพก็ท้องถิ่นแต่จริงๆคือถ้าท้องถิ่นสงบนะครับมีความสงบเรียบร้อยทุกอย่างทำมาหากินได้ดีนั้นเป็นสิ่งที่ ผมเห็นว่าประชาชนเขาจะชอบมากกว่าเพราะฉะนั้นก็ในประเด็นที่มีการแก้ไขเพื่อไม่ให้มันนอกประเด็นผมก็ขออนุญาตที่จะอภิปรายท่านประธานเพื่อเป็นประโยชน์และเป็นข้อสังเกต ไปยังกรรมาธิการครับขอบคุณครับท่านประธานครับ